สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้สามรัฐนะคะ สามรัฐค่ะวันนี้ วิเขียนรัฐผิดอีกแล้วขออภัยนะคะ สามรัฐ โอ้ยปากกาจะหมด หนึ่ง เยอรมัน สอง อังกฤษนะคะ เขียนผิดอีกแล้วเป็นอะไรคะวันนี้ หนาวค่ะวันนี้ กลางวันร้อนตอนนี้หนาว อังกฤษนะคะ สามรัสเซีย รัสเซีย เมื่อวานก็เข้านะคะใครติดตามอยู่ก็จะรู้กันนะคะ สิบบนนะคะ สิบบน ศูนย์สี่เจ็ด เก้า ห้านะคะ เด่นเลยหนึ่งกับเก้า ฟันเก้านะคะ ฟันเก้าค่ะ เก้าเจ็ดนะคะเก้าหนึ่งค่ะ เก้าสี่เก้าห้านะคะ เด่นเด่นเลยหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดนะคะ หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ สามรัฐนะคะตัวนี้ฟันเก้ารองหนึ่งนะคะ ตัวนี้สามตัว ศูนย์หนึ่งเก้าค่ะสามตัวตามนี้เลยนะคะ นะ ตามนี้เลยสามรัฐนะคะ ตามสูตรนะคะตัวนี้ เรามาดูกันหลังหวยออกนะคะ วันนี้วันที่ ห้านะคะ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามนี้เลยค่ะ สามรัฐนะคะตามนี้เลยค่ะ ซื้อตัวไหนขอให้ได้ซื้อตัวไหนขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิด แนวทางจัดทำเพื่อแนวทางเท่านั้นนะคะ จะทำเพื่อแนวทาง แนวทางตัวเลขเท่านั้นค่ะ ผิดถูกประการใดเราขออภัยนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงบุญมาวาสนาเกิดค่ะ ซื้อตัวไหนขอให้ได้ ซื้อตัวไหนขอให้โดน บ๊ายบาย